สบายดีพี่นองพูโฟกันคือเก่าเด้อขึ้นมาแต่วัดกับมหาหนาหมนมไม้โตเนาะ <c oughs> ตะปูดมันแข็งแข็งหักเก่าเลยนี่มากับสนุ่ยคือเกา่าขึ้นมาจต่วัดกับมหาหนานไม้ดิหักก็ได้ใช่ไหมมันก็เริ่มออกปลาย หาเมื่อแกงเนาะแกงสุ่มแซวเหมืนว่ามันไม่เริ่มออกลายแล้วแต่ว่ายังบมียอดขาวมีแต่อันตะปูดแข็งๆมันเสียมอันเดียวอไ,ได้ถือเสียมมาซ้ำคุย ตาดีเธอเธอเธอคนนี้ฮ่ากินเก่งมากกว่าคนนี่แพ้เพคนอะไรค่ะน้ำไม้ฝนตกเมื่อคืนนี่นอนม่วนอะเมื่อคืนเนี่ยอืมมันโมเหงเกินไปแล้วก็บโบคอยเลยแบบพอดีพอดีปัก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 พอดีสุ่มๆเลยไฟไหม้ยังเปียกอยู่โดด เก่งอลรีูัเป็นเองเองเอาม่ได้ในเองป้าเลยเนี่ยอย,ยู่กลางกผูผู้บัวซำนาอะไรนี่เอาได้มันนีกบได้เจ้ามันนีเนนจนบูเห็น ลายเติบเลยฟีมือสาวนุ่ยโดนล้วนบักใหญ่ตัวนี้เซฟขนาดได้จึงหาได้แบบนี้ทันคอยเลยหาบ่ได้ดอกแบบนี้หาบุกีหากินบุกีใหญ่เฮงดีหย่อนนี่ เราไม่ไพ่ยุ่งลายเลตอมอยู่คือแม่พึง่งฝนตกยุงอ,อ้อ เลยลายเติมเลยฮะหน่อยเดียวนึงหาหน่อยเดียวกระสิได้ออกเนื้อแล้วตอนอนี้กอนไม้ยักแห้งๆถ้าเป็นอะไรบุเขียวบุยังเลย ก็อ,อยากเป็นแบบแ,งแหงๆใครมากับคุณหากีก่ก็ได้ได้สำนีถ้าคอยมาหาให้คนไม่ได้ได้จำนีได้ทุกคนได้ก็สิได้อันนี้นอ้อยอันนี้มันไเทา่าไหร่คือยังเจยนแนมไปกับบริเทศหอนอำไม มืดไปเบิดเลยชิได้หละมือแล้วเนาะหาแถวใกล้ๆนี่แหละมันได้ลงไปไกลมือที่คอยหามันเอาคนลงไปจนชุดทย้ยชุดบ้านจะได้น้อยเดียวเกือบปรพอเก่งมือถือว่าได้ลายเนาะ คันหาหล่อไปดนๆนี่สิไสุดล้ายค่ะน้องสะอันนี่แหละทิดเด็กๆมังงมหอยมือนะนาเขมบานเนาะงมหอยกับบไดหอยก้องกับส้นใช่หนักกระดาษกมามังโอ้ นักกระต่ายแล้วไม่เลยหกอาลีไม่เหาะมาเลย นองวันนี้พุ่งอวัยใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวก้น่อไม้สภาพก้น่อไม้ พยุงคือเมพึ่งเมื่อโดกมาเลย แล้วคนหาเก่งแป๊บเดียวหนึ่งพอแกงเมือ่อกันค่อยหาโนิย,ยไปหอดชิไดยเสียแอะไัปานนี่กลับบ้านเกงกับเหม็นเกงอยู่เพื่อนป้าเพื่นเนาะตนเถียง có tiếng mềm giọng hồ đắng đắng đá, hòn và đá กลับบ้านน้ำยังบม่ได้อาอาบน้ำอาบใน,บน,บน,บนแล้วพันทำไมบุ่งอันน,อน,อน,นี้แน็ตหนึ่งเมื่อก่อนเด้อทุกคนเลย โอเคเด้อ okay, สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส้นเนาะคลิปหน้าผู้พอ่อคนใหม่เบิง่งภาคเบิ่งโฆษณาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อทุกคนคลิปนี้กับผมมียังลายมาหานอไม้กับเจ้านุาน่ยกับเมื่อแหละเนาะเอาสัมผที่เห็นเทอะไรเนะเาเนทนเเนะทุกคนมาแต่วัดกับกาคมะฮานอไม้โอเคคลิปหน้าผู้พอ่อคนใหม่เดอ้อตอนแกง,นงเ,นเนื้อบริไทยเบิ่งเนาะสบายดีสวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย